สวัสดีครับพบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับรีวิวอาหารคนเดินทางครับวันนี้ก็ข้าวแกง Easy Go ครับผมก็เป็นข้าวกล่องที่หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะครับข้าวแกงหน่อไม้ไก่นะครับอันนี้380กิโลแคลอรี่ครับผม270กรัมก็2ขีดครึ่งความหมายของ2ขีดครึ่งก็ถือว่าหนักพอสมควรนะฮะ ก็4กล่องนี่คือ1กิโลครับผม ราคาเปิดตัว35บาทครับก็ถือว่าไม่แพงมาก เปิดฝาไว้เล็กน้อยครับเปิดอุ่น4นาทีครึ่งนะฮะอันนี้ เป็นแบบเวฟอยู่นะครับเอ้ยเป็นแบบ ยังแช่แข็งอยู่ครับผม อาหารพวกนี้เนี่ยต้องตั้ง พออุ่นไมโครเวฟเสร็จแล้วนะครับก็ต้องปิดฝาให้แน่นตั้งเอาไว้อีกประมาณ2นาทีให้มันระอุทั่วกันนะครับ อันนี้ข้าวแกงหน่อไม้ไก่มันมีอีกอันนึง ผัด หน่อไม้ไก่ผัดเผ็ดหน่อไม้ไก่ราดข้าวอันนี้เป็นแกงหน่อไม้ครับเดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นยังไงบ้างครับว่าตรงปกหรือเปล่านี่ปกเป็นอย่างนี้นะครับ ถือว่าตรงปกนะ จะมีผักสีเขียวมากขึ้นแล้วก็ ตัว หน่อไม้สีจะไม่อ่อนเท่าครับ ก็ต้องย้ำหลายเรื่องที่ เล่าให้ฟังครับว่า เรื่องรสชาติเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับแต่ว่า เรื่องหน้าตาตรงปกไม่ตรงปกนี่เปิดมาให้เห็นดูว่าอาหารเป็นยังไงครับ หอมดีเหมือนกันครับ ใช้ได้ ไก่จะเป็นส่วนอกครับ ก็ เหมือนกันครับผู้ผลิตเขาก็พยายามจะใช้ ตรงส่วนอกที่ มันขายออกยากหน่อย เพื่อลดต้นทุนเขา รสชาติได้ครับจะว่าไปแล้วเมนูนี้ แกงไก่ที่เป็นแกงแดงเนี่ย นะฮะ มัน ยังไงก็ต้องแกงไก่กับหน่อไม้อ่ะ มันสุดยอด <laughs> โดยธรรมชาติแล้วมันเข้ากันนะแกงไก่ต้องหน่อไม้ครับ ข้าวก็ ไม่หนามากนะฮะข้าวก็จะประมาณเนี้ย นะฮะ จริงๆถ้าให้ข้าวเยอะกว่านี้ก็จะดีนะ แล้วก็น้ำนี้เยอะกว่าหน่อยก็จะดีครับ แต่เข้าใจว่า เขาคงจะแบบ ลดราคาลงเพราะว่าอันนี้ขาย35บาท นี่ครับ ไก่ ผ่านครับอันนี้ชอบนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศ อาหาร ไม่เผ็ดมากนะ ไม่เผ็ดมาก แล้วก็ไม่หวานมาก มีปลาแรมหวานเล็กน้อยนะฮะ ข้าวแกงหน่อไม้ไก่ครับผม แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ